ณขณะนี้ท่านผู้ชมประเทศไทยเนี่ยเขามีการฉีดวัคซีนสำหรับน้องๆหนูๆนักศึกษานักเรียนเนี่ยอายุตั้งแต่ สิบสอง ถึง สิบแปด ปี บางบ้านเนี่ยน้องๆหนูๆก็ได้รับการฉีดวัคซีนแล้ว แต่บางบ้านก็ยังไม่ได้รับเนื่องจากว่าผู้ปกครองเนี่ยบางท่านเนี่ยคุณพ่อคุณแม่ปู่ย่าตายายอะไรเงี้ยรู้สึกว่าจะไม่ปลอดภัย แต่ถ้าเป็นเมื่อก่อนเนี่ยผมก็ยังพอจะยืนยันได้นะสายพันธุ์ G สายพันธุ์ X สายพันธุ์อู่ฮั่นว่าน้องๆหนูๆติดแล้วเนี่ยไม่สามารถจะทำอะไรได้มากมาย เชื้อโรคนะก็จะปลอดภัย แต่ณขณะนี้เราเผชิญกับสายพันธุ์เดลต้าท่านผู้ชมเขาบอกสายพันธุ์เดลต้าเนี่ยตอนนี้เด็กเล็กก็ติดได้ เด็กโตก็ติดได้อาการหนักก็เป็นได้ และก็สามารถทำให้เสียชีวิตได้ท่านผู้ชมสำหรับเด็กๆเนี่ยที่บอกว่ามีภูมิคุ้มกันเนี่ยตอนนี้น่าจะไม่ได้แล้วนะท่านผู้ชมนะก็เลยเป็นเหตุผลที่ว่าเด็กๆควรจะต้องฉีดวัคซีนหรือไม่ลองมาฟังเรื่องนี้กันดูเขาบอกว่าเด็กๆเนี่ยถ้าเป็นติดโควิด สิบเก้า สายพันธุ์เดลต้าแล้วอาจจะทำให้เกิดภาวะมิสซีหรือภาวะภูมิคุ้มกันการทำงานของร่างกายเนี่ยผิดปกติจนเกิดการอักเสบของอวัยวะต่างๆทั่วร่างกาย อันนี้เนี่ยมันน่ากลัวมันสามารถทำให้เสียชีวิตได้ และมักเกิดอาการเนี่ยหลังจากติดโควิด สองถึงสี่ อาทิตย์ต่อมา ถ้าลูกๆหลานๆบ้านไหนเป็นเนี่ยก็ต้องระวังแล้วนะ ถ้ายังไม่ได้ฉีดวัคซีนเนี่ยระวังภาวะมิสเขาบอกเจ้ามิสซีเนี่ยมันมีอาการอย่างไรบ้าง มีไข้สูง ผื่นแดง ตาแดง ปวดท้อง อาเจียน แน่นหน้าอก ถ้าใครมีอาการเหล่านี้รีบไปพบแพทย์ รีบไปพบคุณหมอนะครับ เพราะว่ารักษาได้ แต่ถ้าช้าเกินไปเนี่ยก็อาจจะทำให้เสียชีวิต ไอ้โรคมิสซีเนี่ยเจ้าภาวะมิสซีมันมันใกล้เคียงกับโรคคาวาซากินะ แต่ต่างกันที่คาวาซากิเนี่ยมันเป็นในแค่เด็กเล็กท่านผู้ชม แต่เจ้ามิสซีเนี่ยมันไม่เลือกนะ มันเป็นได้แต่ตั้งแต่เด็กเล็กจนถึงเด็กโตเลย เขาบอกว่าตอนนี้พบในเคสเด็กโตเนี่ยเยอะมาก เพราะฉะนั้นเนี่ยอยากให้เด็กๆเนี่ยไปฉีดวัคซีน อย่าคิดว่าฉันยังหนุ่มฉันยังเด็กนะติดโควิดก็ไม่เป็นไรนะ มีเด็กที่ตายจากโควิดเนี่ยนะไม่น้อยแล้วนะขณะนี้นะครับท่านผู้ชมนะ ต่อให้ไม่ตายจากโควิด ก็เสียชีวิตจากภาวะมิสซีเช่นกันครับ ผมจะหยิบยกตัวอย่างเรื่องหนึ่งนะจากรัฐแคโรไลนาเขาบอกเป็นเด็กชายชื่อมิกกี้ มิกกี้เนี่ยเขาบอกว่าติดโควิดเนี่ยกันทั้งบ้าน มิกกี้อายุ สิบสอง หลังจากติดโควิดเนี่ยมิกกี้ก็ไม่ได้มีอาการอะไรมากมาย ช่วงติดโควิดมิกกี้ก็มีแค่อาการไข้แล้วก็มีผื่นแล้วก็ตาแดงแล้วก็หายแล้วพอหลังจากหายเนี่ยประมาณสักหนึ่งเดือนมิกกี้กลับมีอาการไข้สูง คุณแม่พาไปหาหมอ คุณหมอก็ตรวจไข้หวัดใหญ่ตรวจนู่นนี่นั่นสรุปไม่เจอกลับมาบ้านเสร็จเอาเลยกลางคืนไข้ขึ้นสูง หายใจเหนื่อยแน่นหน้าอก ทุกอย่างมาหมดท่านผู้ชมเช้าคุณแม่ต้องพาไปหาหมอ สรุปคุณหมอตรวจว่าพบว่าเป็นภาวะมิสซีก็ต้องเข้าห้อง ไอ ซี ยู รักษาตัวเองอยู่เป็นเดือนนะหลังจากรักษาออกมาก็ต้องไปกายภาพบำบัดเนื่องจากภาวะกล้ามเนื้อหัวใจอักเสบอีก แต่สุดท้ายน้องก็รอดมาได้ ก็เอามาเตือนกันละกันเรื่องประมาณนี้ท่านผู้ชมนะ ผมเล่าเรื่องนี้ไม่ได้มีเจตนาว่าจะชี้นำว่าจะฉีดหรือไม่ฉีด อันนี้สุดแท้แล้วแต่วิจารณญาณของท่านผู้ใหญ่ทุกคน เพียงแต่ว่าเอามาเล่าไว้เป็นอุทาหรณ์ว่าอ๋อมันควรจะทำยังไงบ้างไหมอะไรอย่างเงี้ยเอาไว้พินิจพิจารณา แล้วก็ใช้จักรยานในการรับชมครับ ขอบคุณครับ